Home Sweet Home เกมที่พวกเราเนี่ยต้องมาล่าท้าผีหรือไขปริศนาในโรงเรียนร้าง ผมเนี่ยจะโดนผีหลอกหรือเปล่า หรือผมจะกรี๊ดแตก ผมจะขี้แตกเยี่ยวราดหรือเปล่า จะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกัน ขอนำเสนอ โฟ Gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน sub
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
ครับผมตื่นแล้ว
อืม
สายแล้วนะคะที่รัก ต้องตื่นได้แล้วนะ
โอเคโอเค
เออตื่นแล้ว อย่าลุก
เดี๋ยวลุกแล้ว
เฮ้ย เออมันมีอะไรอ่ะ
เจน
ใครคือเจน เจนคือใคร
สงสัยเมื่อคืนจะหนักไปหน่อย
โอ้ นายทำอะไรหนักเหรอเพื่อน แหม
เอ้า
อ้าว
ที่นี่มันที่ไหนวะ
เออ ที่ไหนวะ เออ อย่าถามผมสิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วที่นี่ที่ไหนชาทีรักในนี้คือ อ่าฮะ ดับเบิลยู เอ ดี เราต้องหาทางกลับบ้าน เอ๊ะ แล้วเสียงเมื่อกี้คือเสียงเจน Where are เจน โอ้โหพัดลมสุด Amazing โอเค โอ้ย ว้าว โอเค แล้วคือเกมนี้ คืออันนี้ประตูกด E กด C แล้วคือเราเข้ามาที่นี่ได้ไงก่อน คำถาม ทำไมผมต้องมาอยู่ที่นี่แล้ว โอเค ไฟฉาย อ่ะ กด F สวัสดีครับ กด F ไฟฉาย โอเค มีใครอยู่ไหม ที่นี่ฝุ่นเยอะมากเลยอะ ฮัลโหล วอหนึ่งเรียกวอสองเปลี่ยน ฮัลโหล มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ พอดีเมื่อคืนผมเอ่อกินหนักไปหน่อย ผมก็เลยมาเจอช้าง เอ้ย ผมก็เลยโผล่ที่นี่ได้ ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรอะเนาะ สวัสดีเอ่ย เจน อ่า นั่นไม่น่าใช่เสียงเจน เจน เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ทุกคนพนมมือ สามพุทโธวิชาอ้าว ใครมาเปิดทิ้งไว้ เอาเป็นว่าพวกเราได้พรก่อน และนี่คือหนังสือพิมพ์ นสสาวมอดังหายตัวอย่างลึกลับ นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังใจกลางกรุงเทพ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กว่าสองวันพบครั้งสุดท้าย อ้างปวดท้องหนักลากกลับบ้านกระทันหัน อืม บ้านร้างนอกเมืองขนลุกนักศึกษาย้ายหอ มีด้านหลังด้วย โอเค กด คิว ออก คือ โอ้โห เปิดต่อ <laughs> เปิดต่อได้ด้วยท่านผู้ชมแหม แล้วนี่คือกุญแจ อ่ะฮะ โอเคว่าเราได้กุญแจแล้วก็มาไขกันเถอะ ผมว่ามันมีการโหลดเลยแน่ๆ เมื่อกี้ผมกระตุกหน่อยๆ ฮัลโหล อ๋อ สวัสดีครับ คือ มันพวกเราอยู่ในหอพักแน่นอนอ่ะเพราะ น่าจะเป็นหอพักที่ไหนที่แห่งหรือว่าโรงเรียนหรือเปล่าเออ สวัสดีครับ เสียงใครอ่ะ ฮัลโหล
ฮะ
ฮะ
คุณ
เฮ้ยเจนเจนหรือเปล่าเจนสวัสดีครับ ลงไปไวจัง กดค้างชิปวิ่ง ไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ เปิดประตูเฮ้ย เอ้ยผมอยากรู้ว่าไอประตูตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้เท่ากับเราต้องลงไปถามทางผู้น้องผู้หญิงคนนั้นนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณพี่สาวสุด สวยครับ คุณพี่ไม่ได้หายไปตรงนั้นใช่หรือเปล่า ขยะตกมาจากด้านบนไม่สามารถระบุอะไร ตกมาจากด้านบนเหรอ ใครโยนอะไรลงมานะอย่าให้รู้นะ โอเคสวัสดี ผมว่านะคนนั้นไม่น่าใช่เจนอะตัวสีมืดๆแบบนั้นไม่น่าใช่เจน ฮัลโหล เจน เจนไปไวจัง ฮัลโหล เจ
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว แล้วใครมาจุดไว้แล้วไม่ดับด้วยนะ แม่ คงผีน่าจะแบบ <laughs> ปิดปิดปิด เออ ผมไม่น่าเดินตามเขามาเลย ยี่อยู่น้ำแดง แล้ว มีรอยตีนผมไหมอ่ะ เกมไม่ค่อยสมจริงเลยอ่ะไม่มีรอยตีนผมอ่ะ แหมแล้วผมอยู่ที่ไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลย ท่านผู้ชม เขาไม่เล่าเลยเลยผมอาจจะอยู่หอหรือเปล่าเออ
เจอตัวสักที
เจน
คุณครับ เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะ
เจนเจน ไอเจนไอเจนหยุดไอเจนเจน ไอเจนไอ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 เจนไอเจนพี่ไอเจนพี่ขอโทษเจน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  นอนอย่างสงบ เจอตัวสักที
เจอตัวสักที คุณครับ
คุณไม่ต้องหัน
นี่มันบ้าอะไรวะ
เออนี่มันบ้าเลยไม่รู้ เจน ผมผมต้องรอดเจนปะหนึ่ง เดินเดินทางนั้นนะเดินทางนั้นนะผมไปแล้วนะ ผมเกลียดเกมนี้เจอกี่รอบแล้วเนี่ยรอบสามแล้วนะคุณผู้หญิง
ที่เป็นบ้าอะไรวะ
หน้ากรีด แล้วเธอก็จะกรีดอัดหน้าผม ผมก็จะหนีเธอแต่บังเอิญมันไม่มีทางแล้วมันประตูจากไหนก็ไม่รู้แล้วผมก็ซ่อนเป็นไงไอ้เป็นไงเธอมองไม่เห็นหรอกไอ้ตาบอด เป็นไงมองไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหมคุณผู้หญิง ดีมากเก่งมาก มองไม่เห็นดีแล้วผมออกผมออกไปจ้าเอ๋เธอได้ปะ เอ้ยเอ้ยเขาทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะผมต้องทำได้ปะ ผมทะลุไปไม่ได้อ่ะเกม เกมหลอกลวงนะท่านผู้ชม ที่อันตรายต้อง
ต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
เออต้องรีบออกไป ก็รู้ตั้งแต่ศพ หายไปสองศพแล้วนะเออ สวัสดีครับ เฮ้ย ประตูปิดให้ด้วยขอบคุณครับ อืม ผมเริ่มไม่แน่ใจนะว่าด้านหน้าประตูมันเป็นอัตโนมัติหรือว่าเขานะประตูนี้เปิดได้เปล่า อ่า ใช่มันเปิดไม่ได้ท่านผู้ชม แล้วมันมีทางให้พวกเราไป คือ ฮัลโหล ปึ๊บเขย่า เอ๊ะเขย่า โอ้ยตาย โอ้ตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแก แหม่ ผมได้ ครีมปากนกแก้วมา แล้วใคร เออไม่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  ไขไขด่วนไขครีม หนีบหนีบออกหนีบสวยมากลูกพ่อ ต้องให้ได้แบบนี้สิ แล้วคือ ผมว่าผีที่นี่ไม่น่าชอบช้างนะเห็นทำอะไรก็ช้างร่วงตลอดเลย ผมว่าผมเดินไปผมโดนไฟช็อตปะเนี่ย เอ้ยเตะด้วย <laughs> ฮัลโหล ล็อกเกอร์มีให้แอบนะ ล็อกเกอร์แอบได้นะทุกผู้ชม แต่คนอย่างผมแล้วผมไม่มีทางแอบหรอก ผมควรแอบดีกว่าผมควรกลับไปแอบดีกว่าแล้วก็รอในนี้จนกว่าจะเช้า นะ โอเคนะ เอ่อ อีแต่ใครอ่ะพี่ ผมเข้าห้องอื่นได้ไหมอ่ะ ไม่อยากเข้าห้องนั้นเลยอ่ะเฮ้ย ไปแล้วนะ ปิดด้วย ถือว่า ห้องใครไม่รู้เราเข้ามาก่อน ห้องน้ำแล้วกัน นี่อะไร โอเค หอพักหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่รู้นะ เราเข้ามาทำอะไรเนี่ย อย่าเปิดมาแบบนี้ได้ไหมอะ เขาเขากลัวเนาะ โอเค เกมนี้ก็เอานะ เออ เปิดได้นะ ห้องใครไม่รู้ แต่เหมือนเดิมเลย แต่ไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่า เอ้ย ห้องน้ำสะอาด ไหนหน้าเราไม่มี โอเค ถือว่าห้องนี้ขี้แล้วกดนะ ท่านผู้ชม นี่ก็หนัง เออ หนังสักเรื่องหนึ่งอะ โอเค โอเค ทีนี้ ติดตรงที่ว่าไม้ขวางทางต้องหาอะไรมาพังมัน โอเค โอเค ใจเย็นๆนะ คือเมื่อกี้อาจจะเป็นเจนก็ได้ที่มาปลุกเราอะแล้วการมาปลุกเราทำไมไม่ยอมกินต่ำแต่แรกอะ เออ ถ้าเจ้าเป็นผีจริงๆ นี่ แน่จริงแสดงตัวออกมาถ้าเป็นผีจริงๆอะ ทิ้งถุงดำไว้ด้วยเหรอ ในนี้มีอะไรบ้าง มันจะมีอะไรบ้างที่สามารถแงะแบบเอาไม้ออกมาได้ อีแตะเหรอ ไม่น่าได้ สวัสดีครับ นี่โอ่งมังกรนะนะ ถ้ามีที่แอบแบบนี้มันต้องแบบ มีพงมีผีจ้ำสกงจ้ำสแกบ้างแล้วแหละ ห้องนี้โล่ง หรือต้องผมต้องเข้าห้องนี้ใช่ไหมเนี่ย หรือว่า เอ้ย ฮัลโหล it's me เอาละนะ ปิดนะ ปิด ปิดสิ เออ นี่ไง นี่เขาเรียกอะไรนะ แฉลง ไว้ไว้ ไว้ ไว้ ไว้งัด ไว้ งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด อย่านะ อย่าเห็น อย่ามาอ้วกแถวนี้ด้วย โอ้โห นั่นเนี่ยว่าแล้วอ้วก เอ้ย คุณไม่หญิงอ้วกเหรอ ไม่เห็นใช่ไหม เขา เขาไม่เห็นนะ โอเคนะ นั่นไง มัน มันต้องมีการไล่ล่าบ้างแล้วล่ะครั้งเนี้ย เสียงคัตเตอร์คือชัดเจนแจ่มแจ้ง ไปยัง ไปแล้วใช่ไหม อ่า น้องสาว ไม่ได้ โอเค โอเคนะน้องสาว คือ ไม่ ไม่ยุ่งก็ได้ ปิดประตูดัง งั้นเปิดเข้าไปเลย เอ้ย เปิดเข้าไปได้เลย ไม่ไม่ไม่จะไม่หันกลับไป อะแด่เอ้ยเห็นแล้วแบบๆโอเคงัดทั้งงัด ปั๊บปั๊บหนึ่งปั๊บสอง ปั๊บสาม สี่ห้า นี่นะ โอเค เอาเป็นว่านะ เอ้ยไอ้คุณผู้ชายผมไม่รู้นะคุณผู้ชายชื่อว่าอะไรแต่ขอร้องอย่าทำเสียงอะไรประหลาดประหลาดแบบนั้นเถอะ ผมรู้ว่าในนี้ฝุ่นเยอะ ผม <laughs> ฝุ่นเยอะนะเอาจริง เอ้ย ไอ้หนู ใครร้องไห้อ่ะ ผิดเรื่องวะน้อง อ่า คือน้องไม่ว่าเลยใช่ไหมถ้าพี่จะขอบอกว่าน้องก็น่ารักนะแต่จะดีใจมากถ้าวางคัตเตอร์ลงนะแล้วก็หยุด หยุดหยุดหยุดทะลุกำแพง โอเค ขอขอไหว้ขอไหว้ก่อนหนึ่งทีสาธุ ขอร้องอย่ามี น้องผู้หญิงคนนั้นมาเอาคัตเตอร์มาแทงผมเลย ผมก็ยังลุกไม่ได้นะ สวัสดีครับ เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ และนี่คือวิธีการทำเสน่ห์ฝังรูปฝังรอย ผมว่านะ ผู้หญิงคนนี้น่าจะเล่นไสยศาสตร์ตรงที่ว่าอาจจะเอายาเสน่ห์ นั่นไงจริงด้วย เขาเล่นไงอ่ะมันเรียกว่าเล่นของอ่ะท่านผู้ชมคุณผู้หญิง ถ้าคุณผู้หญิงไม่มีคนรักมารักผมมา ผมผมเป็นคนรักได้นะ ไปแล้วไปแล้วแอบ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  You don't see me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  You don't see everything ธนบัตรเท่านั้นที่โบยบินขับโปเช่ฟินฟินฟิน โยโวทำอะไรให้ดู Run speed running speed run speed หนืด speed หนืดเปิดเปิดไปทางตันไป โอเคคือเราวนกลับมาที่เดิมนะ แต่เอ๋ตัวเอง เออเออต้องไปไหนนะลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โดนฟัน เฮ้ย เพิ่งเห็นหน้าเธอ อาใจเอ๋ตัวเองไปแล้วนะ ไม่ต้องวิ่งมาเลย รู้น่ะต้องการวิ่งมาแน่จริงก็หาเจอดิ ถ้าหาเจอให้ยี่สิบบาทอ่ะ ผีใช้เงินเป็นปะ น่าจะเป็นแหละท่านผู้ชม เปิดไปงั้นแหละเปิดปิดประตูปิด เออ เอ๊ะ โอเค ไปละ น้องหนูไปแล้ว อย่างนี้ก็สบาย เสร็จบือเลย สบายหมอ โอเค แล้วต้องทำอะไร สำรวจอ่ะ สำรวจไม่ได้ สวิตช์อะไรอ่ะ คัทเอาท์ ให้ทำอะไร ผมจะสัตว์คัทเอาท์ขังตัวเองแบบที่มืดๆนี่ก็ไม่เอา นี่คือ โอ้โห แล้วเสียงโคตรดัง ไม่มีใครมาใช่ไหม ไอไอควันนี่มันจะมา มาพร้อมควันปะ แบบผีอลังการงานสร้างอะไรพวกเนี้ย เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นได้แค่เนี้ย คัทเอาท์เสีย โอ้ย เฮ้ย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 แอบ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 ก่อนเลย ไอไอไอโอ้โห คานออกมายิ่งกว่าอะไรอีก โอ้ไอหนอนผีเสื้อ ไอ โอ้โห สวัสดีครับ นี่ขอดูหน่อยนะ นี่หน้าเธอนะท่านผู้ชม คือเธอเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็น ขอร้องอย่าเห็นเรา เรา เราไม่ใช่คน เอ่อ เราคือผีเหมือนกัน นะ นะ อย่ามาอย่างนี้ดิ โอเค มองไม่เห็นนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เอ๊ะ เงียบไปแล้ว ไม่เงียบ ถ้าหลอกจะโดนปะ นู่นเธอแน่จริงก็ออกมาดิ ออกมา ไม่เจอหรอก เอ้ย ไปยัง ผมต้องทำอะไรไปกดคัทเอาท์เหรอ ฟิวขาด ไม่ ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา พีซ อย่าวิ่งมาตาเอ๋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 โอเค อาจารย์ผมขอแอบหน่อยนะ เป็นเพื่อนกันนะอาจารย์ อยู่ดอนซี อยู่ดอนซีมี อยู่ดอนซีมีโบ สวัสดีค่ะ ผมเกลียดเกมนี้ แล้วนางก็จะไป นางก็จะโซนอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็อยู่ตรงนี้ ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดจำเอาไว้ ทีนี้เราก็แค่เดินย่องเบาไป อย่าให้แค่ อย่าให้เขารู้เฉยๆว่า เรามาตรงนี้แล้ว นางไม่รู้ใช่ปะเธอพูดว่าอะไร คิดถึงแก้วตา แก้แก้แก้วแก้วแก้วตาไม่อยู่ตรงนี้นะ แก้วแก้วตาไม่เคยมาตรงนี้ด้วย เขาบอกว่าอะไรนะ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด แต่เธอจะกัดผมเนี่ยแหละ โอ้ย คัตเตอร์ใกล้ ขาเธออยู่นู่น ไม่ตายไว้กรีด เธอมานี่ เอ่อ เธอมานี่จริงๆด้วย เออ เดี๋ยวนะ เธอคงไม่เห็นฉัน ฉันคงไม่เห็นเธอ มั้ง และฉันก็ไม่อยากเห็นเธอในสภาพนี้ด้วย โอเค ไปแล้วใช่ไหม อย่าหันกลับมานะ บอกว่าอย่าหันกลับมา ค่อยๆ กระดึบ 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 กระดึบไปห้องนี้ โอเค สวัสดีครับ ปิดประตูด้วยเพื่อความมั่นใจว่าเขาจะไม่เข้ามา สบายบือสบือโบ แล้วนี่คือ วิทยุเอาเป็นว่า ไม่ลองเปิด ไม่ลองเสี่ยงจะดีใจกว่า ฟิล ต้องเดินกลับไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ย อย่าอย่าอย่า ใครเปิดว่าอยาก อยากให้รู้นะผมก็สงสัยนะเกม ใครเปิดแล้วอยากให้รู้ บ๊ายบาย เอาเป็นว่านะ คือไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ เจน หรือใครก็ไม่รู้ ที่สิ่งสถิตอยู่ที่นี่ บ๊ายบาย เอาเป็นว่า ผมจะเดินตามหลังคุณ คุณคงไม่กัดผมใช่ไหม ผมจะเดินตามเธอเผื่อเธอจะไม่กัดผมบ้าง ใครเปิดนะอย่าให้รู้นะ เอาละ ฮัลโหล ไม่มี ฮัลโหล ไม่มี ฮึบ ชึบ โล่ง ทางสะดวกไหม ไม่สะดวก เธอไปตรงไหน สวัสดีครับ คือ คือ คือตรงมาทางนี้ ใช่ไหม ดูแป๊บ ใช่ ขาเธอมานี่ หยุด จงหยุด อย่าเลี้ยวมาทางนี้นะ เลี้ยวมาผมตบนะ เดี๋ยวทางนั้นแหละ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดใช่ไหม แล้วเธอไม่กัดผมใช่ไหม แล้วผมมาอยู่ในมุมนี้เนี่ย ปุ๊บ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  นี่ นี่คือเทคนิค เปลี่ยนฟิวกัน ใส่ฟิวช้า ก่อนหา ก่อนหาทางออก ผมหาทางหลบดีกว่า ผมหลบอ่ะ สวัสดีครับ เสียงดังขนาดนี้เธอไม่มาได้ไงวะ แค่เปิดครั้งแรกผมก็ว่ามุด มุดออกไปได้แล้วนะ โอเค จะได้ออกจากที่นี่แล้ว Yes sir สวัสดีครับ แล้วคือ เอ่อ หยิบ ไม่หยิบไปได้ไหม คือตะกรุด คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นเครื่องรางของขลังนะที่ใส่แล้วจะแบบ เธอจะมาจับเราไม่ได้ เออ เปิดเปิด
ไปไหนวะ
เร็ว เร็วเร็ว
เร็วสิ เร็ว
เร็ว ไปไป โอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย โอ้ย ผีมี ผีมีอะไรบางอย่างสวัสดีเธอ เธอ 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 เธอบินมาได้ เธอ เธอ เธอไม่เอาแบบนี้ เอ้ย มาเร็วซะด้วยไอ้ไอ้กด อี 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 เป็ด อี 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 โอ โอ้ย ออกไปแล้วนะ อี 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 อีบ้า อี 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 มาดิแบะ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  แค่นี้ก็มาไม่ได้ อ๋อ ยังไม่หมดเหรอ เปิด เปิด เปิดประตูสู่อาเซียนแล้วหนีออกจากที่นี่ซะ ฮัลโหล ฮัลโหล ใครโทรมา
เฮ้ยติมนี่ดิวนะ
ใครวะอ๋อ
มึงเป็นไงบ้างวะ
เราชื่อติมเหรอ โอเค
เห็นหายหัวไปเลยอะมึงยังอยู่ดีใช่ไหม ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
อยู่ดีมั้ง และนี่ก็ยังไม่หมดของในเกม Home Sweet Home นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่สนใจจะมาเล่น Home Sweet Home คนเดียวเนี่ย หรืออยากมารับประสบการณ์ผีไทยที่คนไทยสร้างเนี่ยก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไปแล้วนะ ท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ และท่านผู้ชมลองคิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปอยู่ในโรงโรงเรียนแห่งหนึ่งถูกปลุกที่นั่น แล้วมีคนชื่อว่าเจนเนี่ยมาปลุกคุณ แต่บังเอิญนั่นเป็นเสียงในในสมองและในจิตใจของคุณ และคนผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นรุ่นน้องที่แอบชอบคุณ แต่บังเอิญเธอได้เล่นไสยศาสตร์ทำให้เธอได้เป็นผีที่ติดวิญญาณหอพักที่นั่น แล้วเธอก็อยากได้เราที่ชื่อว่า และเธอก็อยากได้เรามาเป็นคู่ครอบครองในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ ตัวใครตัวมันอะคามุย เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ